พ่อกูยังไม่เคยพูดกับกูแบบนี้เลย
พอกัน
แล้วพี่กล้ามีกับพ่อป่ะพี่
ฮะ
น่าจะกล้าเจอ
เกินไปเปล่าเฮ้ยอินดับบางทีมันก็แรงเกิน แล้วแต่
พี่โจเกินไปพี่
บางที บางทีมันก็แรงเกินไอ้เหี้ยไม่ให้เกียรติกูเลยเด็กๆมันจะไม่เคารพกูกันหมดแล้ว
อะไรก็
ไม่เป็นไร
ก็แบบสอนรามไม่เคารพพี่ก่อน
แล้วแต่
คือครับ
เด็กๆเขาไม่เคารพ
คือสอนรามอ่ะหลัง stream เขาด่าหมดเลยครับเขาด่ายันพ่อแม่ผมหมดเลย
แล้วแต่ครับใครจะเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อแล้ว
ใช่ ไม่ใช่นะพี่สอนรามไม่ใช่นะพี่ไม่ใช่นะพี่สอนราม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไอ้โจ้ไม่ต้อง
ด่ายันโคตาละ
แล้วแต่ครับ
ไม่อยาก
มันทำให้เราค่อยเขวใช่ไหมพี่
ปล่อยให้พวกโง่นะมันมันมันหลงกลไปซะ
มันทำให้เราค่อยเขวใช่ไหมพี่
ปล่อยมัน
แค่อยากให้ว่า
ไม่เห็นมีใครกล้างัดเลย กินลิงมันแรงว่ะ
<laughs> กินลิง
ไอ้โก้ไอ้เหี้ย
พี่ฟุกอ่ะเซฟยังเนี่ย
ฮะ
ไม่เอาเหรอ
เว้ยกูปวดกระบาลมามึง
ให้กูเอาอีกแล้วอ่ะ
อืม
มันมันดูเป็นเกมแบบมันไม่มันไม่สนุกเท่าหนึ่งหนึ่ง
มาดิก๊อต มาแล้วจ้า
ด
ร่าง
ี
ใครยิงกูวะ
เออ มึงยิงถังแดงอ่ะ มึงยิงถังแดงโชว์คนดูเนี่ยนะ โอ้
มีคนยิงกู
สมเพศว่ะ สมเพศบอกว่าล่วงว่ะ
เออไม่เห็นทำอะไรเลย
เออยิงถังแดงบอ
ควายจริงควายจริง
กูบอกมันมีคนยิงกูไอ้สัตว์
กว่าล่วง
ไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มียิงถังแดง
ควายจริงผม ผมไม่เถียงเลย <laughs> ควายจริง
เออ
เออ
ควายจริง
<laughs>
โอ้ ยิงถังแดงบอกว่าล่วง
พี่สารามพี่สารามเป็นโค้ชหน่อยพี่เป็นโค้ชหน่อยแบบนำเดินเกมหน่อยพี่
เออ
ต้องเล่นแบบไหน
นำควายเดินเกมเหมือนเดิมอะ
โอ้โห
ควายนะ
เฮ้ยตายมีคนยิงกู
โอ้ยิง
ปล่อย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 อย่าไปชุบอย่าไปชุบ
เฮ้ยวัน
เดี๋ยวชมแม่งไงเยอะเจอเจอไอ้โจ้น้องรักโจ้น้องรักมีคนยิงกูตายบ่ไอ้วะ
ไม่ ใช่ใช่พี่ใช่ ทางทำไมไม่ตาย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 เชื่อนะ
เจอ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมไอฮิวให้พี่ด้วยเนี่ย
อะไรคนบ้าอะไรยิงถังบอกลมมันไหวปะวะ
เออ กูงงว่ะ
ไปเปล่า
ไม่ได้
ไป
ยิงถังแดงบอกโลก
เก่งไม่ได้เท่อะไรเลยเออ
ไปเปล่าลุง
จริง
ควายนำเกม
เออ
กูถามดิ
อยากเจอคอ
มันเคยเล่นเกม Free Fire มาก่อนหรือเปล่า เหี้ยนั่นน่ะ
จิ้วจิ้ว
ปัญญาอ่อนที่หมายเลย
กระเป๋าซีซั่นหนึ่งมีหรือเปล่า
เออ
ใช่กระเป๋าแรปเปอร์อะไรนะ
ไปแล้วนะพี่โอเคครับ พี่เล่นเกมวันเท่าไหร่ครับ ห้าครับไปนอนแล้วครับพี่อินดับโอเคครับฝันดีครับฝันดีครับเพลง พี เอส ปล่อยพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ stream ไหมครับ stream ครับตอนรับอายุเท่าไหร่ครับสามสิบสี่สิบน่ะ จะเข้า
เขาครับ
เฮ้ย
ลงโลงอยู่ละ
ทาง <laughs>
ไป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 แกโก้ กูเอง
พี่พี่
เฮ้ยเอาเอาไอ้สัตว์ไอ้โก้คุณตี
อ๋อ
อะไรพี่
กู
อ๋อก็พี่เล่นตอนไหนพี่ใกล้ผมดิ
กูจะ โอ้โห คน งั้นหัวร่วง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ยิงถังบอกล่วง
<laughs>
สวยพี่สวยพี่
แต่มีผมคนเดียวที่เข้าใจ
ไลฟ์ ไล่
พี่สอนราม
โก้
หาในยูทูบตั้งนาน
อัพก่อนไหมพี่ผมเก็บไว้ให้พี่เลยพี่สอนราม
สวยพี่โก้สวย
ใช่เห
พี่สอนรามไป
ไม่ใช่
รอครับ
อัพก่อนพี่
ครับป้าสนีเขาไม่ได้แหกครับ คน
ผม
ไอ้เหี้ย
ดูก็พิมพ์
ผม
โก้
เกิน
stream ในเพจไง
บางทีมันก็แรงเกิน
เนี่ยเขาพิมพ์เกินพี่เขาพิมพ์เกินผมจะไม่อ่านละเขาฝัดมารัวเลยพี่
ทุกคนที่ดูอยู่ก็ไว้หน้าพี่ศรรามหน่อยนะครับ
สวยพี่โก้สวยพี่โก้
แม่มึงอะพี่โก้
ใช่พี่สอนรามยืนหนึ่ง
พี่ พี่ศรรามเขาเป็นแบบพวกแบบนักเลงโตครับ ผมไม่ค่อยกล้า
อืม
รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
มีอะไรกับเขาหรอก
อ้าว
รุ่นใหญ่พี่พกรุ่นใหญ่
เอ้ยอินดามันก็อย่าไปบอกมันปล่อยไปปล่อยเด็กไป
คือ คือที่จริงพี่ศรรามเนี่ย ยุคก่อนอ่ะเขาเป็นนักเลงโตในศอก ในในตอกแบบในตอกแบบเชิง
ในซ่องในซ่อง
ไม่ไม่ได้อะไรซ่องอะไร
อืม
โอเค
ในตอกที่แบบผู้คนเขานับถือพี่ศรรามหมดทุกคน
น่ะ
ใช่พี่
เขาเขาจะเก็บสวย ทุกวันอาทิตย์
<chuckles>
เก็บสวย
ใช่พี่
คนละสองร้อย
ขอครับชิวๆขอบคุณครับน้องครับทุกคนขอบคุณมากครับน้อง
สามร้อย เพราะว่าเขาเป็นคนที่คุ้มครองในตอกนั้น แล้ววันหนึ่ง ศรรามอ่ะ ขับรถ
โดนไปตัวฟาดหัว
ขับรถเนี่ย ขับรถเก็บเก็บสวย ขับรถไปเรื่อยๆ พอไปถึงร้านสุดท้าย เขาบอกว่าไม่มีเงินศรรามบอกไม่ได้ มันคือการคุ้มครองของพี่ ต้องได้ วันนี้สามร้อยปุ๊บเขาไม่มีให้ไง แต่ศรรามขู่จะเอา เขาก็ไม่มีให้อยู่ดี เพราะว่าเขาไม่มีไง แต่ศรรามแม่งจะเอา
<chuckles> เดี๋ยวผมขาวที่สอง
พอ
สามครับ
พอเสร็จ ปุ๊บ ศรรามตามมาเลย ตามแบบพรรคพวกอะไรมา
ไอ้พวกไอ้น้ำ
เฮ้ย ขอบคุณโดเนทด้วยนะครับ
ไอ้น้ำ
ฮะ
กูขอจบแบบดี
อ่า ตามพรรคพวกมาเลย แบบเป็นฝูงเลย เป็นร้อยคน สองร้อยคน
ใช่
ฝูงเลยพี่
เป็น เป็นฝูงจริง จริงจริง คือเยอะอะ เยอะ ทั้งซอยคือแน่นไปกับแบบพวกพี่ศรรามทั้งนั้นอ่ะ
ๆอ๋อ
คือใครแบบกล้ามาแบบเรียกพี่ศรรามปุ๊บ ไอไอเด็กคนนั้นแม่งปืนยิงเลย แม่งโหด
อืม
เฮ้ยพี่เขา
คือแค่คือแบบ
แม่งโหด
เจอตัวเ
สบตา
จริง
ขาเจอตัวพี่สอนรามพี่เป็นพระเอกเห
ปุ๊บ
คือ
รอ
ผมกี่เดือนแล้วฝากเช็คหน่อยได้ครับเดี๋ยวพี่เช็คให้
คือเขาไม่กล้าเขาเขาไม่กล้ามีกับพี่ศรรามไง แต่แบบ ไอเด็กคนนั้นมันมาเรียกกับพี่ศรราม
ไอพี่ฟุก
ลูกน้องลูกลูกน้องพี่ศรรามแม่งปืนยิงเลย โอ้โห
ไม่ทันได้ทำอะไรอ่ะคือจ้องหน้าพี่สอนรามปุ๊บล้มเลย
ไม่ทันเออไม่ทันได้เอ่ยปากแค่เรียกว่าพี่ศรรามปุ๊บปืนยิงเลย
น้องก็ว่าไป
คือคือแบบ
<laughs>
เมื่อก่อนพี่ศรรามโหดจริง
แต่เด็กๆเขาจะ เคารพพี่กันหมด
คือ มันแบบมันมันมันโหดร้ายมากครับ
อย่า อย่าอย่าเอาอดีตล้าวฉานมาให้เด็กๆรู้เลย
ใช่
โชคโชน
ผมไม่อยากจะเล่านะ แต่มันเป็นมาจากพี่โก้ครับ ครับสวัสดีครับ
ปล่อยเด็กมันไปน้องรัก
ทำไมสิริพี่พูดไวจังอ่ะ เออ พูดไม่ไวจริง
ใครอยากเป็นเศรษฐี
คือสักพักเว้ย พี่ศรรามอ่ะ
ว่า
เอากูโดนละงัดหัวไอ้โก้ไอ้วอ
เอ้า <laughs> สักพัก พี่สอนราม
แตก
สักพักอินดาก็แตก
มัวแต่เล่าไอ้เหี้ยเอ้ย
โดนคู่
ไอ้สัตว์
<laughs> เฮียกูบอกแล้ว
ผมอยากรู้ว่า ใครบอกพี่เป็นคนเวียดนามครับศรรามปากดีจัดเลยว่าเหลี่ยมไม่เท่า อย่าเห่าไม่ชอบ โอ้โห ทำไมเออซิริพูดไวว่ะต้องไปปรับละ
เฮ้ยโดนเต็มเลยโดนเต็มเลยลาม
เอ้ยขอบคุณสิบห้าดาวด้วยครับ
กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่กูช่วยอยู่
ไอ้ผมจะเล่าเรื่องต่อนะครับถ้า
โอ้เพียบเลยลาม
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วล่าง
เอางี้เอางี้
เข้าหัว
ถ้าทุกคนอยากฟังบวกหนึ่งมา
ตายตายตาย
ใช่
ผมจะนับดูว่าทุกคนอยากฟังเรื่องเล่าศรรามกี่คนบวกหนึ่งมาแค่นั้นแหละ
ล่าง บนหัวบนหัวบนหัวล่าง ตาย
บวกหนึ่งมา
โยให้สไนพี่สอนรามดิให้สไนพี่สอนรามดิยิงดิแม่นๆเลย
เออตอนไหนแม่กูตอนไหนแม่กูโจ้
เว้ยค้างค้างเอ้าคอมกูค้างเมาเข้าเมา
เอามากระสุนไม้หมดเอากระสุนไม้หมดโจ้มึงเล่นไม่เป็นอ่ะเอามา
ไม่ทำอะไรเลยอ่ะ ผมเตือนเงินแล้วทำไมไม่เข้าครับ
ทิ้งไม้พี่น้องรักพี่เอาแค่กระบอก
มึงไม่ให้กูสัก
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เดียวก็พอ
โอ้โหไม่ให้กูสักลูกเลยเหรอ
ทำไมทำไมทำไม
เออ
เอามาไม้แม็กนึงเออ
มึงไม่ต้องใช้อะไรนะ
เออ
เองเอง ปล่อยกูโจ้ปล่อยกูปล่อยกูกูเอง
ส่งหนึ่งปีให้เธอ
ไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องขึ้นมาไม่ต้องเอ้า
รอ
ไปเลย
กูถอยหลังไม่ได้ไอ้เหี้ยปืนกูแล้วไม่มีเกียร์ถอยกูถอยไม่ได้
<laughs>
เอากูถอยไม่ได้ คุยมึงมึงต่อยกูดิโจ้
มาผมใส่ไม่ได้เหมือนกันพี่
ออกหน้าต่างปาดยิงดิพี่หลามปาดยิงหน่อยออกหน้าต่างออกขวาพี่
บวกหนึ่งบวกหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยไปเติมดาวให้นะพี่โอ
ข้างบน
กูไม่เจอมันไม่มีกูไม่เห็นนะ
เคครับขอบคุณครับ บวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกเก้า
ระยะหวังหมดไม่เจอ
บวกหนึ่ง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 
ไปแล้วจ้า
บวกหนึ่งเอ้ยอย่าฝัดอย่าฝัดบวกหนึ่งเอาคนเดียวพอโอเค
อุ้ย
ผมจะเล่าละ
อุ้ยดูโคตรคม
ผมจะเล่าต่อจากเมื่อกี้
อุ้ย
เขาหัว
ว่า
เอ้ยเยี่ยแม่งอะ
ต่อ
ร่วงเอาไม่ตาย
ตอนที่พี่สอนราม อย่ามึงเงียบๆไหมมึงเงียบๆก่อนไอ้ราม
คืออะไรเนี่ยเกม
จะเล่าเรื่องมึง เสร็จปุ๊บ พี่สอนรามอ่ะ
เอาเอาเอาคอมเป็นอะไรน่ะ
ผมไปแล้วนะพี่โอเคครับโอเคครับ
มึงมาช่วยกูก่อนคอมเป็นไรแม่
เอาเตรียมมาเกือบปีแล้วครับ
เปิดเปิดประมูลตัวแม่สุนีบิดไม่ต่ำกว่าหนึ่งบาท
มึงอ่ะ อืม อืม
โอเคผมจะเล่าต่อแล้ว หลังจากนั้นอ่ะ
เอาขึ้นไปทำไมอ่ะ
เออไป
โอ้มันโง่จังวะ
เออขึ้นไปทำไมวะ
กูจะเล่าเรื่องมึงเนี่ยไอ้ราม
เว้ย
จะขึ้น
เสร็จปุ๊บ
กูไม่ช่วยแล้วตอนนี้กูตายเลยเนี่ยโอ้
ไปทำไม
เสร็จปุ๊บพี่สอนรามอ่ะเขาไป
เราทางไหนครับ
เขาเขาเอาพวกมาใช่ไหมแล้วเอาปืนเด็กยิงคนนั้นเสร็จปุ๊บ
ไอเช่ไม่เข้าเลยอ่ะ
เล่นไม่รับครับ
แล้ว อันนี้มาตำรวจมา
ผมไหมพี่
ตำรวจมา ตำรวจมาเสร็จ
โอ้ชิบหายเลย
พี่ โอเคครับโอเคครับโดเดตขอบคุณโดเดตครับ
กูเซ็งว่ะ
เสร็จปุ๊บตำรวจมาเสร็จตำรวจบอกว่าหยุดวางอาวุธพี่สอนรามเดินไปเลยตบหน้าตำรวจ
น่ะ
ไม่กลัวไม่กลัวตำรวจทั้งกรมไม่กลัว
กูบอกแล้วตำรวจใส่กูได้
มาจากพี่โก้โอเค ใช่ทั้งกรมไม่กลัวตบหน้าเลย
กูจัดมาหมดละ
บอกว่ามีอะไรนี่ซอยกูบอกงี้
มึงฟังกูนะไอ้ดาบ
ฮะ
กูบอกไว้ตรงนี้เลยตำรวจกูให้ทั้งโรงพักอ่ะ
ใช่ คือผมผมเห็นแล้วไง
สวัสดีครับขอบคุณครับ
พี่ไม่กลัวไง
ได้รัง
เสร็จปุ๊บ
โอ้เว้
โง่เยอะมากเลย
ย
เสร็จปุ๊บพี่สอนรามเว้ย ได้สัตว์
อ๋อเอาจะซ้ำทำไมอ่ะเอางงเอาเอา
เอ้า
อ๋อ
เหมือนเก่งไอ้เหี้ยกูเล่าเรื่องพี่สอนรามอยู่ไม่งั้นมึงตายหมดตีแล้วแหละ
จริง เออดาวไม่พักทีมมึงอ่ะโอ้
เสร็จปุ๊บ พี่สอนรามบอกเว้ยว่าใครจะมีกับกูอีกออกมา